พี่หลงแก่แล้ว โอ้ขอหนูอยู่ด้วยเนาะ อย่าให้หนูอยู่ในกรงเลย ใช่ไหมคะ เนาะนอนลงลูกนอนลง โอ้ ต้องนั่งใกล้ น่าสงสารแมวแก่ บ้านไหนก็ไม่เอา เนาะ อย่าไล่หนูเลย ให้หนูอยู่ด้วยเนาะ พี่หลงค่ะ นี่บ้านพี่หลงค่ะ อันนี้แมว10 กว่าปี กรงทำเอง งบประมาณจำกัด กว้างขวาง คนนี้เขาเป็นคุณนาย จ้า เอาอะไรอ่ะ เดี๋ยวค่อยกินลูก เดี๋ยวรอก่อนลูก รอมืดๆก่อน นะ ดูวิวทิวทัศน์ไปก่อนนะลูกนะ นะคะ เดี๋ยวค่อยกินนะ นอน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 ไม่ชอบกล้อง อะไรเนี่ย เกิดแต่กับกู แมวยังไม่เข้าบ้าน เดินมาที่รถ เอาแม่ไอ้นกเกาะจานข้าว อีนี่ก็แมวมะเร็ง ไม่ยอมไปสักที พี่หลงเจ็บใช่ไหม ไปเถอะ ฮะ ไปเถอะจะรู้แล้วปะ เจ็บ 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 โถ ไปได้แล้วลูกไปเถอะนะ จะรู้แล้ว จะรู้แล้วลูก จะรู้แล้ว